สวัสดีค่ะ ฝนตกจ้าทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ นี่มืดฟ้ามัวดินเลยนะคะทุกคน ยี่สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะคะทุกคน ตกอย่างแรงเลยนะคะทุกคนมืดฟ้ามัวดินนะคะ นี่นะคะทุกคน ตกแล้วจ้า นี่นะคะ หนองน้ำบ้านแม่หน้าบ้าน Maewhan นะคะทุกคน ตกอย่างแรงเลยนะคะ ทุกคนนี่ ข้างบนก็มืดตื้อเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ตกอย่างแรงเลยนะคะ อย่างแรงเลยนะคะทุกคน มืดฟ้ามัวดินนะคะ มืดฟ้ามัวดินเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูชัดๆเลยนะคะทุกคน มืดฟ้ามัวดินเลยจ้าทุกคนจ้า ตกอย่างแรงนะคะทุกคน ดีที่ไม่มีลมนะคะทุกคน ลมน้อยๆ ลมไม่แรงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะทุกคน นี่นะคะ ตกแล้วนะคะ อย่างแรงนะคะทุกคน